งวดวันที่1ธันวาคม 2566 คุณจะมีโชคลาภจากอะไรนะคะ มาดูกันจะมีกองไพ่ให้เลือกอยู่3กองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ คนตั้งจิตให้นิ่ง ตั้งจิตให้นิ่งนะคะ มาเลือกกันเลยเนาะ อันนี้กองที่1อันนี้กองที่2และอันนี้กองที่3มาค่ะ ตั้งจิตให้นิ่ง อธิษฐานจิตตัวเองให้แน่วแน่นะคะ แล้วเลือกกองไพ่ ก็ไม่ว่าคุณจะเลือกกองไหนก็ขอให้คุณมีโชคลาภนะคะ เลือกได้หรือยังคะ กองที่1 กองที่2 กองที่3 ถ้าเลือกได้แล้วมาเฉลยกันเลยนะคะ กองแรก ถ้าใครเลือกกองแรกนะคะ ยังไม่ได้นะคะ กองแรกอะขึ้นมาว่าจิตใจคุณไม่นิ่ง มีเรื่องกังวลใจค่อนข้างเยอะนะคะ หรือลังเลสงสัยค่อนข้างเยอะ หรือตัวเลขเยอะเกินไปนะคะ ทั้งที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะให้จะช่วยอยู่แล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ดวงคุณจะโดดเด่นในเรื่องของงาน เพราะว่างานคุณจะโดดเด่น จะมีการคุยติดต่อเจรจาค้าขาย หรืองานจะเดินหน้าเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าเป็นเซลล์จะมีโอกาสขายที่ได้นะคะ หรือเอาเรียกว่าไง ขายในสิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่นั้นนะคะ ได้นะคะ จะโดดเด่นในเรื่องของงานนะคะ คนที่เลือกกองที่1โชคลาภยังไม่โดดเด่น แต่ว่าถ้าอยากเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ เรียกว่าไง เล่นได้แต่เบาๆนะคะ คนที่เลือกกองที่2มาดูกันนะคะ คนที่เลือกกองที่2ขึ้นมา ไพ่ทมบ คนที่เขาเรียกว่าจะมีโอกาสได้จาก ดวงวิญญาณเด็ก ไปทำบุญให้กับเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีโอกาสได้เกี่ยวกับดวงวิญญาณเด็ก คือต้องแผ่บุญให้กับเขาก่อนนะคะ พอขึ้นไพ่เนี่ย แผ่บุญอุทิศบุญกุศลให้กับเขา แล้วขึ้นไพ่ของพระพรหมคุณถึงจะสำเร็จนะคะ ส่วนคนที่เลือกกองที่3โชคลาภมีแน่นอนค่ะ ขึ้นไพ่ผีรูหวยหุ้นธุรกิจสีเทา การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคมีนะคะ และขึ้นไพ่พานบุญ บ่วงพญานาคของกินรีของเงินของทองนะคะ มีโอกาสได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ขึ้นไพ่พระนาถมุนีนี้มีการเฉลิมฉลองไร่รำกันนะคะ รวมถึงว่าสุขภาพของคนที่เลือกกองนี้ก็ถ้าเจ็บป่วยอยู่ก็จะดีขึ้นนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีค่ะ